แล้วหนูกำลังจะนั่งนะแล้วมันต้องมาจับพัดเต้นอ่ะ
เอาแล้วกลับมา เอาจะไปจับกันทำไม ไหนบอกว่าพี่น้อง
เขาแอบได้อ่างหนูอ่ะ
อ้าวพี่น้องก็จับมือกันได้
พี่น้องก็อยู่แบบพี่น้องมันต้องมีการแบบเว้น
พี่
ระยะห่าง อันนี้มันเกินไปแล้ว
เขาแอบได้อ่างหนูอ่ะกดตะกร้าเลยนะด้อมหลักน่ะ
ไม่ใช่
แอบเนียนเลยนะแหม
ขำมาก
อ่ะไปหอมแล้ว
ไป พี่ไปเต้นให้ดู
เป็นไงนะ
ตอนนี้เราไม่ขายแล้วนะคะน้ำพริกหมูกระจกนะคะ
ขอน้ำหอม100ออเดอร์ น้ำหอม100ออเดอร์สแน็คจะทำอะไรร้องเพลงจีบเหรอ
น้ำหอม100 ออเดอร์ทำอะไรดีอะ
เด็กเขาบอกว่าจะให้สแน็คร้องเพลงให้ไผ่หลิว
ได้เลย ใจมันต้องมาขอลองเพลงนี้จีบ
นะ
เพราะผมมาตัวจีดอะ Welcome to Thailand only
เออลี่
อยู่กับพี่
เออ
เอ้ย
ชอบออกจะเอายังไงอ่ะเออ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 อ่ะ
เอายังไงอะ
ร้องงู
ทำไมเราดีดกันจังเลยวะ
เห็นไหม
ก็มีความสุขไง
อ๋อ
อยู่ด้วยกันก็มีความสุขไงคนมัน happy กันเนาะ
น้ำพริกหมูกระจกมันอร่อย